ยังคงต้องอัปเดตอาการกันเป็นระยะนะครับสำหรับนักร้องชื่อดังคุณเอ๊ะ จิรากรครับหลังจากออกมาแจ้งข่าวติดเชื้อโควิด -19 ทั้งครอบครัว โดยทางผู้จัดการส่วนตัวของคุณเอ๊ะนะฮะได้เผยอาการล่าสุดว่าทางครอบครัวเนี่ยตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าแล้วก็พบนะครับว่าเชื้อลงปอดลูกทั้งสองคนก็คือคนโตแล้วก็คนเล็กครับ ส่วนอาการของคุณเอ๊ะเบื้องต้นเวลาประมาณ 20 นาฬิกาถึง 2 นาฬิกาในคืนที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มหายใจไม่ออกครับต้องมีการขอยาอาการถึงจะดีขึ้นเหมือนกับภูมิแพ้ขึ้นนะฮะแล้วก็ไซนัสบวมต้องหายใจทางปากทีนี้พอหายใจทางปากครับก็เริ่มมีอาการไอแล้วก็มีเสมหะมีไข้ต่ำๆนะครับมีอาการหนาวสั่นมึนหัวตลอดเวลาด้วยมีอาการหนักกว่าทุกๆวันครับซึ่งตอนนี้สามารถหายใจทางจมูกได้บ้างแต่ก็ยังลำบากอยู่นะฮะจมูกเนี่ยยังพอได้กลิ่นบ้าง ทีนี้อาการของคุณชมพู่ภรรยาของคุณเอ๊ะครับมีอาการไอตลอดเป็นไข้ครับแต่โดยรวมเนี่ยถือว่าอาการดีขึ้นส่วนน้องเอย่าลูกคนโตวัย9ขวบนะครับรอดูอาการปอดอีก 1-2 วันว่าดีขึ้นหรือเปล่ายังมีอาการไอนะครับเสียงก็แหบก็มีการได้รับยารักษาตามอาการแล้ว ส่วนน้องพีเจคนกลางวัย6ขวบครับอาการปกติทุกอย่างแต่ทีนี้อาการของน้องเชอรีนลูกคนเล็กวัย3ขวบเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าอาการหนักสุดในบรรดาลูกทุกคนเลยก็จะมีอาการอาเจียนนะครับมีไข้ขึ้นสูงต้องดูอาการทุกๆ4ชั่วโมงเมื่อคืนครับมีอาการไอเยอะมากแล้วก็ตอนนี้นะฮะรอดูผลปอด 1-2 วันว่าดีขึ้นหรือเปล่า ซึ่งเบื้องต้นครับทีมข่าวของเราได้มีการติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวคุณเอ๊ะนะฮะก็ได้รับแจ้งว่าตอนนี้เนี่ยรอทางคุณเอ๊ะอัปเดตอาการวันต่อวันเลยนะครับทราบแล้วจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ